คลิปนี้สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ สนใจซื้อขายรถมือสอง ต้อง เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Yamaha Finn จักรยานยนต์ครอบครัวเบอร์หนึ่งจากค่าย Yamaha ที่ชูโรงเรื่องของความประหยัดน้ำมันตั้งแต่ในช่วงแรกๆที่เข้ามาขาย ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกๆที่เข้ามาขายนะครับ บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยงงนะครับว่า Yamaha เอารถอะไรเข้ามาขาย Yamaha Finn คือรถอะไร เพราะว่าคนไทยคุ้นเคยกับ Yamaha Spark ที่สุดแล้วนะครับ คือ Yamaha Spark เนี่ยทำตลาดมา โอ้โห นับ สิบ ปีเลยเนาะ อยู่ดีๆเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาเป็น Yamaha Finn ซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งคู่แข่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นั่นเอง โดยทาง Yamaha เนี่ยวางตลาด Finn ไว้ให้ดูเหนือกว่า Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ อย่างเห็นๆเลยนะครับ ในเรื่องของ ซี ซี เนี่ยก็มากกว่าถึงประมาณ ห้า ซี ซี แถมในเรื่องของความประหยัดเนี่ยก็ทำได้มากกว่า Honda Wave จากการทดสอบนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าการทดสอบเนาะ คือทาง Yamaha เนี่ยมีการทดสอบ Yamaha Finn เอาไว้นะครับ โดยอัตราสิ้นเปลืองที่ดีที่สุดเนี่ยทำได้อยู่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ คือเกือบเกือบหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อลิตรนั่นแหละ เรียกได้ว่าโคตรประหยัดเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ ในช่วงหนึ่งเนี่ย Yamaha Finn สามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ได้อีกด้วยนะครับ เป็นน้ำมันที่ถูกที่สุดณวันนี้เนาะ ซึ่งก็หาเติมยากโคตรๆเลย เห็นเขาว่าจะยกเลิกกันแล้วล่ะ แต่นั่นแหละครับ คือสามารถเติมได้กับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ คือในช่วงเวลานั้นเนี่ย หลายๆคนที่อยากสัมผัสพลัง อี แปดสิบห้า ก็ไปจัด Yamaha Finn มาใช้นะครับ คือรถทั่วไปเนี่ยจริงๆมันก็เติมได้ครับ ถ้ามีการปรับแต่งมีการจูนเนาะ แต่ว่าเดิมๆเนี่ยมันหายากครับกับรถที่รองรับจริงๆเลย ซึ่ง Yamaha Finn ในช่วงเวลานั้นเนี่ยรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นปัจจุบันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง อย่าไปหาเติมนะครับ เดี๋ยวจะพังเอาเพราะว่าเขาไม่ได้รองรับแล้ว ถึงว่าจะเติมได้เนี่ยเกิดมันมีปัญหาเข้าศูนย์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลมให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะครับ โดยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนว่า Yamaha Finn จะไม่ได้เจาะตลาดเกี่ยวกับเรื่องของความแรง เรื่องของวัยรุ่น เรื่องของเอาไปหมอบเอาไปเทสกันนะครับ แต่ว่าเจาะตลาดเกี่ยวกับกลุ่มใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ เน้นทนทานเน้นประหยัดน้ำมัน เน้นเรื่องของราคาถูกอะไรประมาณนี้เนาะ หลังๆเนี่ยเห็นว่าเน้นเรื่องของระยะการประกันนะครับที่ยาวนานถึง ห้า ปีเลยทีเดียว ซึ่งกลุ่มผู้ใช้งาน Yamaha Finn ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ สังเกตได้เลยว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่ขึ้นไปนะครับ คือถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยยังไงก็ต้องเวฟนะครับ ในเรื่องของของแต่งเนี่ยเวฟมี support มากกว่า Yamaha Finn อย่างแน่นอนนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็สังเกตได้ว่าคนแต่ง Yamaha Finn เนี่ยน้อยมากๆนะครับ ขนาดจะหาโช้คแต่งสักตัวหนึ่งเนี่ยก็ยังหายากเลยนะ คือถ้าเทียบกับของเวฟเนี่ยมันต่างกันจริงๆครับ รายนั้นเนี่ยคือแบบแม่งมีทุกอย่างอะอะไหล่ปลอมอะไหล่แท้เอาเกรดไหนมีหมดเลยนะครับ คือกระทั่งพักเท้าดูคติเนี่ยก็ยังเอามาใส่กันได้นะครับ มีแบบที่ผลิตมาเพื่อใส่เวฟด้วยนะครับ คือมันมีครบทุกอย่างนะครับสำหรับเวฟแต่สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันอาจจะเป็นอดีตไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่า Yamaha Finn เริ่มจะโดนใจกลุ่มวัยรุ่นขึ้นมาบ้างนะครับ อย่างล่าสุดในงานบุรีรัมย์พันเมตรเนี่ยก็มีการจัดแข่ง Yamaha Finn นะครับ น่าจะเป็นเฉพาะรุ่น Finn เลยนะ ซึ่งผมจำไซส์ลูกไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่ แต่ว่าลองไปหาดูกันได้ตาม YouTube นะครับ หรือใน Facebook ของบุรีรัมย์พันเมตรก็ได้นะครับ ลอง search ดูเนาะ ก็มีการแข่งนี่แหละ แล้วก็จะมีการใช้ Yamaha Finn เนี่ยในการแข่งขันกัน ลักษณะจะเหมือนให้สำนักแต่งเนี่ยเอา Yamaha Finn ไปแต่งนะครับ เอาสวยเอาแรงนั่นแหละ แล้วก็เอามาแข่งกันประมาณนั้นเนาะ ซึ่งยูทูบเบอร์เองเนี่ยก็เข้าร่วมหลายคนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่บี้เดอะสกานะครับยูทูบเบอร์เบอร์ต้นๆของเมืองไทยเนาะ อย่างพี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยก็เข้าร่วมด้วยนะครับ เห็นว่าแข่งกับพี่บี้นี่แหละ แล้วก็มีพี่นอยไดโวนะครับ ใครๆก็รู้จักเนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีบุญมีสายชิว ไม่สิ บุญมีไดโวเป็นตัวแข่งนะครับ แล้วก็มีพี่โอมสายชิวนะครับ บิดหมดปอกถอกหมดปลายเนาะ อันนี้ก็มีเสืออ้วนนะครับ เป็นตัวแข่งนะครับ อันนี้เนี่ยก็มีการแข่งขันเกี่ยวกับ Yamaha Finn กันเยอะมากๆนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากระแสของ Yamaha Finn เนี่ยก็จะเข้าสู่สายตาเด็กวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีของแต่งที่รองรับ Yamaha Finn มากขึ้นนะครับ บอกเลยว่าวัยรุ่นเองเนี่ยก็น่าจะหันมาเล่นกันอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่ามันจะแซงกระแสของ Honda Wave ไหม ผมว่ายากมากๆนะครับ คือปัจจุบันเนี่ย Yamaha Finn ก็เอาตรงๆนะครับว่าโฉมของตัวรถเนี่ยมันดูเก่าไปนิดนึงครับ คือดีไซน์ของตัวรถเนี่ยมันเป็นรถเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนาะ คืออย่างที่บอกครับว่า Yamaha Finn ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่การเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆนะครับ มีการเพิ่มออปชันมาลดออปชันบ้าง แต่ว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรต่างกันออกไปเลย ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ตัวรถสักหน่อยนะครับ ผมคิดว่าอาจจะตาม Honda Wave ทันก็ได้นะครับขอแบบดีไซน์สวยๆนิดนึงนะครับ มากับไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมีกิมมิคเล็กน้อยนะครับ เป็นดิจิตอลก็ได้ เป็นกึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่อะไรที่มันดูล้ำกว่าเวฟมาสักนิดนึง แล้วก็ขายราคาถูกกว่าเล็กน้อยนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะสนใจ Yamaha Finn ขึ้นมาอย่างแน่นอน แต่นั่นแหละครับ พูดง่ายแต่ทำยาก คือจะให้ใส่ออปชันเทพๆมาแล้วทำราคามาถูกๆเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาทำธุรกิจนะครับ เขาก็ต้องมีกำไรบ้างเนาะ คือจะให้ใส่อะไรเวอร์ๆมาแล้วก็ขาดทุนเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงไม่ทำนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยราคาของ Yamaha Finn เรียกได้ว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับ คือเป็นราคาที่ไม่ได้ปั่นไม่ได้สูงลิบลิ่วอะครับ สำหรับคนที่จะหารถใช้งานเนี่ย ผมคิดว่า Finn ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าราคาของตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ปั่นครับ มันเป็นราคาที่เปิดจาก Official มาแล้วก็บวกขึ้นจากเดิมอีกแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ดังนั้น Yamaha Finn เนี่ยจึงตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มค่าเอาไปใช้งานนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ Yamaha Finn ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากลากันไปในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ